สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจด้าก็จะมาหาของไปไลฟ์สดกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเจด้าจะเลือกอะไรไปไลฟ์สดในวันนี้อ่าอันนี้ก็สวยค่ะ ชามอันนี้เอาอันไหนเราเอาแล้วก็วางไว้ข้างล่างนะคะ อันนี้สวยไหมคะคุณลูกค้า สวยเนาะสวยอันนี้ก็เอา อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็น ลวดลายแบบคล้ายๆทรงดอกบัวนะคะ ทรงดอกบัวเนี่ย มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้ก็เอา สวยค่ะ มาดูอันนี้ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานแบบคล้ายๆ แบบงานเบญจรงค์นะคะ เป็นงานเก่าๆ ดูแลๆน่าสะสม อันนี้ก็เอา ตืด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 อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นถ้วยดินเผาค่ะ อ่า เหมาะสำหรับใส่น้ำจงน้ำจิ้ม อันนี้ก็เอายกหมดเลย ต่อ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  ด้านนี้เหรอคะ ด้านนี้เป็นเบนโตะค่ะ อันนี้เป็นกล่องเบนโตะค่ะ คุณลูกค้า อันนี้ก็เอา แต่มาขอดูเป็นถ้วยชามก่อนนะคะ เพราะว่าถ้วยชามแบบ สวยอะลายมันน่ารักน่ารัก อันนี้นะคะก็เป็นสไตล์ดินเผาค่ะ เป็นสไตล์ดินเผา ส่วนนี้นะ อันนี้เป็นสไตล์อะไรล่ะ อันนี้เป็นงานแบรนด์ค่ะคุณลูกค้าจ๋า อันนี้เราก็เอา เราก็เอาสวยดี ถ้วยชามที่ร้านนะคะ ก็จะมีหลายแนวนะคะ มีเป็นเซรามิก มีเป็นเซรามิก เป็นเบนโตะนะคะ หรือว่าจะเป็นดินเผาเราก็มีนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นสไตล์สีดำๆนะคะ แบบ modern เท่ๆนะคะ เป็น modern เท่ๆ อันนี้ก็เอาจ้ะ อันนี้ก็เอา อันนี้สีเขียวเหนียวซับ อันนี้ก็เอา มาดูกันค่ะ ดูนะ ตึ๊ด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  อันนี้น่ารักค่ะเป็นสีชมพู อันนี้ก็เอานะ อันนี้เอา ว้าว อันนี้เป็นอ่า ที่ใส่น้ำแข็งค่ะ อันนี้ก็เหมาะที่จะเอาไปไลฟ์สด ไปจ้ะเอาค่ะ นี่นะคะ ในโกดังเราก็จะมีสินค้าแบบมากแบบมาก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 อ่ะ จนบางทีเราก็แบบเลือกไม่ถูกนะคะ ว่าเราจะเลือกอะไร แต่เราก็ พยายามจะหาที่ สวย เอาค่ะ ต่อจ้า อันนี้นะคะก็เหมาะที่จะเอาไว้แบบไปใส่บะบงบะหมี่นะคะใส่ต้มยำต้มยำเวลาต้มมาม่านะคะก็ชามกำลังดีค่ะกำลังใหญ่น่าทานแล้วก็เป็นดินเผาด้วยค่ะคุณลูกค้าเป็นชามดินเผาด้วย อันนี้ก็ เหมาะ อันนี้ก็เหมาะ อันนี้ก็ต้องแบบ ต้องจัดต้องจัดอันนี้ก็ต้องจัด นี่ต้องจัดนะจ๊ะ ตึ๊ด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  ส่วนอย่างนี้นะคะก็จะเป็นจานใบใหญ่ เหมาะที่จะเอาไว้เหมือนเวลาแบบ ใส่สตงสเต็กนะคะหรือว่าเป็นสลัดผักก็ได้ค่ะดูดีดูอลังการดูใหญ่แบบวังเวอร์ดูใหญ่ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นงานแบบเกี่ยวกับ ชามโค้กนะคะสำหรับงานชามโค้ก สำหรับใครที่ชอบงานโค้กนะคะก็เหมาะที่จะไปเก็บสะสมได้ค่ะอันนี้ก็ดีค่ะอันนี้ก็เอา ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนต่อไปนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ต่อค่ะมาดูซิว่ามีอะไรนี่ อันนี้ก็น่ารักค่ะเอาอันนี้เอา อันนี้ก็เอาอันนี้ก็เอา อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็นชามใสนะคะหนาๆอันนี้ก็เอาจ้ะ อ่า เดี๋ยวนะ แวบเลือกก่อนเลือกก่อนเลือกก่อน ว้าว อันนี้ใหญ่มาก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 อันนี้ก็เอา อันนี้ก็เอาจ้ะ อันนี้เป็นจานฝรั่งเศสอันนี้ก็เอาไปกันค่ะได้กันเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปไลฟ์สดกันค่ะ ไปค่ะเราได้ของครบแล้วเดี๋ยวเราไปไลฟ์สดกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจด้าและโกดังสินค้าญี่ปุ่นกิโลห้าด้วยนะคะแต่ว่า